สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ในช่วงบ่ายของวันนี้ คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมการสังเกตค่ะ กับการทบทวนพยัญชนะตัวต่างๆ ที่เด็กๆได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ เอาละค่ะ เราไปทบทวนกันเลยค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูผึ้งเลยนะคะผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสารา สอฤาษี เด็กๆได้เรียนรู้และได้รู้จักพยัญชนะเหล่านี้กันมาแล้วนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า 41 นะคะอ่านโจทย์กันก่อนนะคะเด็กๆ คัดพยัญชนะแล้วลากเส้นจับคู่ภาพกับพยัญชนะค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆก็คัดตัวพยัญชนะก่อนเลยนะคะ ตัวแรกคือตัว อะไรคะ พอพาน ต่อมาค่ะ ฟอฝา ใช่ไหมคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่ง พอผึ้ง เอาละทีนี้เด็กๆก็มาดูภาพด้านบนนะคะว่า ภาพต่อไปนี้ตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ เจอหรือยังคะ เจอแล้ว พอพาน ฟอฟ้าอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะ ลากจากดาวค่ะ ที่เป็นดาวนะคะ ลากมาเลยค่ะ จนถึง พอผึ้งนะคะ ถูกต้องแล้ว ต่อมาค่ะ ภาพพาน ภาพพาน ตรงกับพยัญชนะตัว พอพานต่อไป ตัวอะไรคะ ฟอฟ้าลากมาค่ะ เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมามีภาพด้านล่างด้วยนะคะ เด็กๆ ตัวแรกคือตัว อะไรคะ พอสำเภา ใช่แล้ว เราก็ เขียนตามรอยปะก่อนเลยนะคะ เด็กๆ พอสำเภาค่ะ ต่อมา มอม้า ใช่แล้วคุณครูเพิ่งได้ยินเสียงเด็กบอกมาว่า มอม้า ต่อมาค่ะ ตัวอะไรคะ ฟอฟัน เด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วนะคะ ก็ลากเส้นเลยนะคะ จับคู่ภาพกับพยัญชนะให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูผึ้งดูนะคะ เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ เด็กๆดูโจทย์ด้านบนนะคะ เขาบอกว่าให้สังเกตภาพและคัดพยัญชนะที่ตรงกับภาพค่ะ ภาพแรกคือภาพอะไรคะ โอ้ภาพยักษ์นั่นเอง พยัญชนะมีตัว บอใบไม้ ผอผึ้ง แล้วก็ อะไรคะยอยักษ์ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคัดพยัญชนะตัวไหนคะที่ตรงกับภาพ ยอยักษ์นั่นเอง ถูกต้องค่ะเด็กๆเด็กๆก็หยิบดินสอมาแล้วก็คัดพยัญชนะตัวยอยักษ์เลยนะคะ เด็กๆมาสังเกตภาพต่อมาเลยค่ะ ภาพอะไรคะ อะไรนะ ภาพเรือนั่นเองแล้วเด็กๆมาดูพยัญชนะค่ะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ คุณครูผึ้งจะยังไม่เฉลยนะคะ คุณครูผึ้งจะให้เด็กๆไปทำเองค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ ครบทุกภาพแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูผึ้งดูทาง Facebook นะคะ ภาพต่อมาคือภาพลิงนั่นเอง พยัญชนะตัวไหนเนาะ ภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆ คือภาพอะไรคะ ภาพแหวน พยัญชนะตัวไหนนะ เด็กๆลองหาดูนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูผึ้งตรวจนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูผึ้งต้องขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ภาคเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ